รถไฟ รถประจำทาง แล้วก็รถไฟไปต่างเมืองนะครับ รวมทั้งรถไฟใต้ดินอยู่ที่นี่ที่เดียวกันหมดเลยครับ รวมทั้งรถไฟความเร็วสูงด้วย สะดวกครับ ไม่เหมือนบ้านเรานะครับมีทั้งหัวลำโพงซึ่งปิดไปแล้วบางซื่อ หรือว่า สถานีอื่นๆเนี่ยครับรวมทั้งบขสก็แยกย้ายแยกย้ายกันคนละที่แต่ที่นี่และประเทศที่พัฒนาหลายๆประเทศเนี่ยครับทำแบบนี้ เราควรจะเป็นแบบนี้บ้างนะครับไม่งั้น ลงจากบขสปุ๊บกว่าจะเข้าเมืองต่อแท็กซี่อีกหรือจะไปสถานีหนึ่งลำบากเหลือเกิน นี่คือสิ่งที่เราควรเรียนรู้ครับจากที่ไต้หวัน สถานีรถไฟครับใต้ดิน ที่สวนสันติภาพ ที่ผ่านมาแล้วครับกลับมาใหม่ มารถไฟใต้ดินกันครับนี่ มาแล้ว เดินขึ้นซ้ายครับขวาไว้สำหรับ ยืนเฉยๆรถไฟฟ้าสายนี้ครับ โรงแรมครับ เซียงซา พูดภาษาไทยด้วยครับอันนี้ นี่ บริการคนไทยเสียด้วย
กรุณารับตั๋วโดยสารและเงินทอน
นี่ครับตั๋วโดยสารและเงินทอน และเงินทอนอยู่ไหนครับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน วัฒนธรรมเขาชิดขวาครับ ฝั่งซ้ายไว้เดิน บางแห่งชิดซ้าย ฝั่งขวาไว้เดิน นี่ครับ คนเดิน ทางซีกซ้ายซีกขวาไว้ยืนครับ ดูกันอีกรอบในสถานีรถไฟนะครับก็มี Underground Mall ว้า นี่มีบาร์มาร์ทด้วยอย่างนี้นะฮะ อย่างนี้ครับ เป็นช่วงเวลาเย็นๆผมก็เดินทางท่องเที่ยวกันยังไงไม่รู้นะครับนี่ขนาดคืนวันอาทิตย์เย็นวันอาทิตย์ห้าโมงเย็นที่นี่มีคนเข้าคิวกันทั้งนั้นเลยครับ ขนาดมิสเตอร์โดนัทยังต้องเข้าคิว มันจะอะไรกันนักหนา ถ้าเมืองไทยเราไม่ถึงขนาดนี้นะครับ นี่เป็นสถานีรถไฟกลางนะครับ จะไปไหนมาต่อที่นี่ครับ สถานีรถไฟนี้ชื่อเจียนตันครับ มีหลายภาษาให้เลือกครับ สเปนฝรั่งเศส เยอรมนี อินโดนีเซียเวียดนามไทยก็มีครับนี่ครับ มามาลายูอังกฤษ เกาหลีญี่ปุ่นโอ้แม่เจ้าจีน จีนแบบเก่าจีนแบบใหม่นะครับ ค่ารถไฟต่างเมือง สองคนแปดสิบสี่บาท ถูกมากเลยครับ จริงๆค่าโดยสาร
รวมรวมรถบัสด้วย
รถไฟฟ้าก็ถูกแล้วมีรวมรถบัสด้วยต่างหากนี่เป็นรถไฟไปต่างเมืองครับ ไม่ใช่รถไฟฟ้าใต้ดินเหมือนเดิมเลยนะครับ รถไฟไปเขาหยวน อันนี้สถานีกลาง เดี๋ยวผมขึ้นแปดโมงสามนาทีครับ ไปเถาหยวน นี่รถไฟความเร็วสูงแหงเลยครับ นี่มีที่นั่งสำหรับ reserve เอาไว้ นี่ นี่เป็นป้ายของการรถไฟ ของไต้หวันนะครับ มีรถไฟ local รถไฟความเร็วสูง มีห้องน้ำด้วยครับ รถไฟนี้ออกนอกเมืองครับ จากสถานีเถาหยวนเนี่ยนะครับ เราก็มีรถเมล์ขึ้นครับ อ่านี่รถเมล์มาแล้ว เวลาเก้านาฬิกาก็บอกรถจะออกครับเจ็ดศูนย์หก มาแล้ว รถเมล์บ้างครับ คนน้อย นะครับป้ายหยุดรถ แต่ตอนนี้ไม่ได้หยุดเพราะว่าไม่มีใครจะขึ้น อ่าเสีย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  เสีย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  นี่แหละครับคือประสบการณ์จากไต้หวันนะครับ ไม่ใช่ว่าประเทศเราไม่ดีนะครับ อาจจะมีบางครั้งที่ผู้บริหารประเทศไม่ดี แต่ว่าบางอย่างที่ดีๆจากประเทศอื่นเราก็ควรเรียนรู้ด้วย ใช่ไหมครับ